สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมแบทบ้านทุ่มนะครับ ผมชีวิตในไร่อ้อยเดอะซีรีส์มาแล้วพี่น้อง คลิปนี้นะครับมื้อนี้เนาะอ่าได้ย้ายแปลงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ตัดอยู่คลองแม่นบ่แล้วก็ย้ายมาแปลงตาสิทธิ์นะพี่น้องอ้อยงามอีหลีพี่น้องงามงามนะครับทั้งสูงทั้งใหญ่พี่น้อง แล้วก็สอใบง่ายนะครับ ตัดดีแฮงนะครับเมื่อวานพากันตัดแล้วจนเราบ่อยากเซาเนาะพี่น้องคิดเบิ่ง อ้อยดีหลายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมกำลังมารับคนงานนะครับกำลังสิไปไร่อ้อยเฮาพุ่นละไปแปลงอ้อยเฮานะครับจังได๋มันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าแล้วครับ ผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไร่อ้อยเลยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการตัดอ้อยนะครับ ว่าอ้อยงามนั้นเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม ให้คนงานด้วย ไม่บิดนะ เป็นกลาง
อันนี้เราเก็บขี้ยาจากดัง เจ็ดขี้ยาตัวนี้ หาเป็นตัวหนึ่งสองตัวก็เอาโทรศัพท์ใส่
สดไปแล้วโอ้ตายแล้ว
ป้นทำแล้ว
ปลาเข็งเนาะดูนะ
อันแดงๆอันนั้นไม่ยังค่ะ โอ้อันนั้นเป็นหน่วยมันบอก ดูแลดีเนาะ งาม น้ำหนัก ขนาดแล้วว่าเรากินน้ำ
เดี๋ยว น้องพี่น้องเบิ่งอ้อยงามเด้อพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง ขนาดลำมัน ดูพี่น้อง โคตรหนัก
ดำบ่ไหวเด้อนี่สองลำ
ฟังเลย ฟังพุ่นกระสูง
ไก่ครัวเขายัง
อืม บักฮุ่งก็อยู่ใกล้ๆบักฮุ่งเฮิม นั่นเนียนบ่
แม่น โอ้ยเสียดายใบมะกรูด
อืม นี่พี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาเตรียมเฮ็ดแนวกินให้คนงานนะครับ เราสิเฮ็ด ต้มอันต้มจืดเนาะต้มจืดใส่บักฟัก
จืด อืม อือฮึ
แล้วก็สิมีขั่วแมงพี่น้องมึงดูนี่
แมงจีซอน
นี่ครับ สองตายายเพิ่นอั่นไต่ไว้เอ้ยเพิ่นล่อไว้แม่นบ่
แม่นไต่ยามมื้อคืนแหมเขาเอิ้นอิหยังเกาะเปิดเสียงล้อเอา
เปิดเสียงล่อมันมานี่สิขั่วกินกับตำบักหุ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่พี่น้องขั่วแมง อิหยังแหน่นี่คือแมงนี่
แมงจีซอนกับจิ้งหรีด
ซอนจิหรีดมึงดู กับตำบักหุ่งก็สิแซ่บเนาะตำบักหุ่งเพิ่ม
จิ้งหรีดไข่ดีดีว่ะซิมึง หวานบ่
หวานหวาน บักหุ่งเพิ่ม
เนาะ
มีบักกอกเนาะบักกอกแซ่บๆบ่ได้เอามาว่ะ
อันนี้ฝาดแล้วเนาะ ช้อนฟองก่อน หม้อบ่ทันเดือดมันลม
หม้อร้อนบ่เป็นมื้อนี้
มันลมแรง
ลมแรงหลายนะครับ คนงานก็สิขึ้นมาแล้วพี่น้อง หม้อก็บ่เดือด นี่ครับ แกงจืดบักฟัก ใส่ซี่โครงหมู
เอาเอาเอาเนื้ออีกจักหน่อย บ่คุณแบบคือมันจืดหลาย